สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของอากาศแปรปรวนนะครับ ตอนบนของประเทศอุณหภูมิต่ำนะครับอุณหภูมิหนาวในขณะเดียวกันทางด้าน ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนี้ยังคงมีฝนถล่มหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นานมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ยังคงต้อง จับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วม โซนทางด้านภาคใต้นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่ นครศรีธรรมราชลงไปจนถึงนราธิวาสนะครับ ถ้าดูจากกระแสลมช่วงนี้จะเห็นนะครับว่ามี ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดเอาความหนาวเข้ามาปกคลุมในโซนทางด้านตอนบนของประเทศในขณะเดียวกันภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับประกอบกับมีในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวผ่านทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับส่งผลทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่แล้วก็ในช่วงเช้านี้นะครับเช้าตรู่วันนี้ หลายพื้นที่ก็มีอุณหภูมิหนาวนะครับอย่างเช่นอมก๋อยเชียงใหม่นี่ ในช่วงเช้าวันนี้14องศาเซลเซียสนะครับขุนยวมแม่ฮ่องสอนนี่18องศาอำเภอปาย17องศาเซลเซียสเชียงใหม่18นะครับ ชัยปราการ17องศาเซลเซียสอำเภอปัวจังหวัดน่าน17องศานะครับ แล้วก็อำเภอบ่อเกลือหนาวสุดนะครับ12องศาเซลเซียส แล้วก็ร้องกวางจังหวัดแพร่18องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านอีสานวันนี้นะครับเช้านี้ภูเรือ14องศาเซลเซียส ท่าลี่15องศานะครับจังหวัดเลย16องศาเซลเซียสนะครับอำเภอเมืองอำเภอเชียงคาน17องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านน้ำสมนายุงอุดร16องศาเซลเซียสเช้านี้อุดร16องศาเซลเซียสนะครับ หนองคาย16องศาบึงกาฬ16องศาเซลเซียสศรีสงครามนาว่า สกลนครนครพนมนี่นะครับ15องศาเซลเซียสนะครับ อำเภอเมืองสกลนคร17องศาอำเภอเมืองนครพนม16องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านชุมแพขอนแก่น16องศานะครับ เกษตรสมบูรณ์16องศาชัยภูมินะครับ แล้วก็ทางด้าน นครราชสีมานี่นะครับ 18-19 องศาเซลเซียสมหาสารคาม 18 องศาเซลเซียสนะครับยโสธร19 องศาอุบลราชธานี19 องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วงเช้านี้ทองผาภูมิสังขบุรีกาญจนบุรี19 องศาอุ้มผางจังหวัดตาก15 องศานะพบพระ17 องศาท่าสองยาง17 องศาเซลเซียสอมก๋อย14 องศาเซลเซียสนะครับ แม่เสรียง16 องศาเซลเซียส ลำปาง18 องศานะเพชรบูรณ์18 องศาพิษณุโลก16 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เช้านี้กรุงเทพประมาณ22 องศาเซลเซียสนะครับ นี่คืออากาศที่หนาวเย็นในโซนตอนบนของประเทศนะครับในช่วงเช้าวันนี้ ในขณะเดียวกันโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับ ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนี้นะครับโดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมา ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตนะครับ พัทลุงชะอวดระโนดนะครับบางแก้วควนเนียงสงขลาหาดใหญ่นะครับจะนะนาทวีสะเดาควนโดนสตูลนะครับ สะบ้าย้อย ปัตตานีนะครับน้ำเริ่มท่วมในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะหาดใหญ่นี่น้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับหาดใหญ่เมืองสงขลา แล้วก็สะเดานะครับนาทวี จะนะนะครับเทพา อำเภอเมืองปัตตานีอำเภอปะนาเระนะครับ อำเภอเมืองนราธิวาส ศรีสาครลือเสาะนะครับรามัน อำเภอเมืองยะลายะหานะครับ ทานโต แล้วก็ทางด้านอำเภอเบตงนะครับอำเภอเบตงโซนจุดนี้นะครับ ระวังฝนตกหนักในช่วงเช้านี้นะครับอุทยานแห่งชาติบางลางนะครับโซนนี้ น่าจะเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับสุไหงปาดีสุไหงโกลกนะครับ แล้วก็ทางด้าน เมืองนราธิวาสนะครับแล้วก็ ยะลานะครับปัตตานี ก็ในช่วงเช้าวันนี้ฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นานนะครับ ระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมนะครับ พอช่วงสายๆ 10 นาฬิกา ก็ยังคงเป็นโซนนี้นะครับที่ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตรังนะครับพัทลุงชะอวดตรังพัทลุงบางแก้ว ควนเนียงหาดใหญ่นะครับสะเดาสตูล นาทวีจะนะนะครับอำเภอเมืองสงขลา อำเภอสะบ้าย้อยอำเภอหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ จะนะอำเภอเมืองปัตตานีนะครับปนาเระ รามันนะครับเมืองยะลายะหา อำเภอทานโตอำเภอศรีสาครอำเภอเบตงนะครับอำเภอสุไหงโกลก อำเภอเมืองนราธิวาส อำเภอปนาเระโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องและแช่นานอำเภอเบตงอำเภอทานโตนะครับ นี่คือในช่วง สายๆนะครับประมาณ 10 นาฬิกา วันนี้ยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักและก็แช่นานอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พอช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยง ประมาณ 12 นาฬิกานะครับนี่นะครับ ทางด้านภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดตรังลงมานะครับตรังสิกาวย่านตาขาว แล้วก็อำเภอเมืองพัทลุงอำเภอบางแก้วชะอวดนะครับอำเภอระโนดอำเภอควนเนียง อำเภอหาดใหญ่นะครับอำเภอควนโดนอำเภอสตูอำเภอเมืองสตูลนะครับ อำเภอสะเดา หาดใหญ่จะนะนะครับนาทวี แล้วก็ทางด้าน ยะหานะครับเมืองยะลาอำเภอรามันอำเภอลือเสาะ ศรีสาครนะครับ อำเภอเบตง แล้วก็อำเภอสุไหงโกลกนะครับอำเภอเมืองนราธิวาส อำเภอปะนาเระนะครับอำเภอเมืองปัตตานีอำเภอเทพา จะนะนาทวีปัตตานีเทพานะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องและแช่นานนะครับ อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับอำเภอทานโต ศรีสาครนะครับสุไหงโกลกโซนนี้นะครับ ที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นานนะครับ พอไปดูช่วงบ่าย 14 นาฬิกานะครับ ตอนบนของประเทศถ้าช่วงกลางวันในอุณหภูมิอาจจะร้อนจัดบางพื้นที่นะครับแต่ตอนกลางคืน อุณหภูมิลดลงนะครับตรงนี้ช่วงประมาณ 14 นาฬิกานะครับ จังหวัดตรังนะครับพัทลุงสงขลานะครับยะลาปัตตานี นราธิวาสนะครับเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องสุไหงโกลกลือเสาะเมืองนราธิวาส แล้วก็อำเภอสะบ้าย้อยอำเภอสะเดาอำเภอนาทวีอำเภอควนโดนอำเภอ เมืองสตูลนะครับอำเภอเมืองตรัง อำเภอสิเกาอำเภอย่านตาขาวโซนนี้นะครับ ฝนยังคงตกต่อเนื่องและก็แช่นาน ส่วนตอนบนของประเทศก็อาจจะมีในส่วนของลมกระโชกแรงนะครับก็เฝ้าระวังโดยเฉพาะ ทางด้านภาคใต้นะครับ ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานแล้วก็ ต่อเนื่องนะครับยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุด ในส่วนของโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับ ไปดูช่วง 16 นาฬิกานะครับ ก็ยังคงเป็นจุดนี้นะครับที่ฝนแช่นานนะครับ ตั้งแต่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตกระบี่ จังหวัดตรังนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงนะครับตรังนครศรีธรรมราชพัทลุงแล้วก็สงขลา สตูลนะครับ แล้วก็ที่หนักก็คือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดยะลานะครับยะลานราธิวาส ปัตตานีนะครับลือเสาะ แล้วก็เมืองนราธิวาสเนี่ยครับที่ยังคง ต้องเฝ้าดูสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างใกล้ชิดนะครับนี่คือในช่วงประมาณ 16 นาฬิกา พอช่วง 18 นาฬิกานะครับ ช่วง 18 นาฬิกานครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่นะครับสิเกาตรังทุ่งสงชะอวดพัทลุงบางแก้ว ควนเนียงสงขลาหาดใหญ่จะนะ นาทวีสะเดาควนโดนสตูลสะบ้าย้อยเมืองปัตตานีปนาเระนะครับยะลาลือเสาะนราธิวาส มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักสุไหงโกลกนะครับอำเภอเบตงยะลานะครับอำเภอทานโต ที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกต่อเนื่องแล้วก็แช่นานนะครับแล้วก็พอช่วงดึกๆอุณหภูมิในช่วงค่ำคืนนี้ดึกๆนะครับ ดึกๆคืนนี้ ประมาณ 18-19 องศานะครับในส่วนทางด้านอีสานอมก๋อยเชียงใหม่ 17 องศานะครับขุนยวมแม่ฮ่องสอน 19 แล้วก็เมืองเชียงใหม่ 21 องศาอุดรธานี 19 องศาขอนแก่น 19 นะครับจังหวัดเลย 19 องศานะครับ ก็เป็นในส่วนของภาพรวมของลักษณะสภาพอากาศวันนี้นะครับ ก็เตรียมรับมือในส่วนของความแปรปรวนของอากาศโดยเฉพาะภาคใต้เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ